มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อเมย์ เธอเป็นผู้บริหารในบริษัทแห่งหนึ่ง ทุกวันเธอทำงานหนักเพื่อไขว่คว้าความสำเร็จ ออกจากบ้านแต่เช้ามืดกลับดึกดื่น บางครั้งก็นอนที่ออฟฟิศ แม้แต่วันหยุดก็มักจะนัดประชุมหรือพบลูกค้า จนแทบไม่มีเวลาให้ครอบครัว ที่บ้านมีแม่อายุ 65 ปี อาศัยอยู่เพียงลำพัง หลังจากที่พ่อเสียชีวิตไปเมื่อ2 ปีก่อน แม่มักจะโทรถามว่า
เม วันนี้กลับมากินข้าวกับแม่ไหมลูก
แต่เมย์มักจะตอบปฏิเสธด้วยข้ออ้างเรื่องงาน
แม่คะ หนูติดประชุมค่ะ วันนี้หนูต้องเจอลูกค้า หนูยังมีงานค้างเยอะเลย
จนบางครั้งก็รำคาญที่แม่โทรมาถามซ้ำซาก ทุกครั้งที่กลับบ้านเมย์จะเห็นแม่นั่งดูทีวีอยู่คนเดียว มีกับข้าวที่ทำไว้รอลูกวางอยู่บนโต๊ะ แต่เย็นชืดเสียแล้ว เมย์มักจะบอกว่า
แม่ไม่ต้องทำอาหารรอหนูหรอก หนูกินข้าวนอกบ้านสะดวกกว่า
โดยไม่ทันสังเกตแววตาเศร้าๆของแม่เลย วันหนึ่ง ขณะที่เมย์กำลังประชุมสำคัญ เธอได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนบ้าน แจ้งว่าแม่หกล้มในห้องน้ำต้องรีบส่งโรงพยาบาล เมย์รีบขับรถกลับบ้านโดยความตกใจ ระหว่างทางความทรงจำมากมายผุดขึ้นในหัว เธอนึกถึงตอนเด็กๆ ที่แม่คอยปลุกทุกเช้า ทำข้าวกล่องให้ไปโรงเรียน คอยรับคอยส่ง ดูแลยามเจ็บป่วย นึกถึงตอนสอบเข้ามหาวิทยาลัย แม่ตื่นมาทำข้าวต้มให้กินแต่เช้า แล้วนั่งสวดมนต์ขอพรให้ลูกสอบได้ นึกถึงตอนเริ่มทำงานใหม่ๆ แม่คอยซักรีดเสื้อผ้า เตรียมอาหารให้ทุกมื้อ เพื่อให้ลูกได้พักผ่อนเต็มที่ ที่โรงพยาบาล หมอบอกว่า แม่กระดูกสะโพกร้าว ต้องผ่าตัดและพักฟื้นนาน เมย์นั่งเฝ้าแม่ที่นอนหลับด้วยฤทธิ์ยา สังเกตเห็นผมที่แม่งอกขาวมากขึ้น ริ้วรอยบนใบหน้าที่เพิ่มขึ้น มือที่เหี่ยวย่น ที่เคยทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูลูก น้ำตาเธอไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ระหว่างที่แม่พักฟื้นนั้น เมย์ได้เห็นสมุดเล่มเก่าในห้องแม่ เปิดอ่านพบว่า เป็นบันทึกประจำวัน แม่เขียนถึงความเหงา ความคิดถึงลูก และความห่วงใยที่มีต่อเธอ
วันนี้เมย์กลับดึกอีกแล้ว ไม่รู้กินข้าวหรือยัง สุขภาพจะแย่หรือเปล่า ทำกับข้าวรอลูก แต่วันนี้ก็ไม่ได้กินข้าวด้วยกันอีกแล้ว
อ่านแล้วทำให้หัวใจเธอแทบสลาย หลังจากนั้นเมย์ตัดสินใจจัดการเวลาใหม่ เธอกลับบ้านเร็วขึ้น พยายามกินข้าวกับแม่อย่างน้อยสัปดาห์ละ2-3 ครั้ง พาแม่ไปเดินเล่น ไปวัดทำบุญ หรือแม้แต่นั่งดูทีวีด้วยกัน เธอเริ่มเห็นรอยยิ้มแม่ มากขึ้น มากขึ้น ได้ยินเสียงหัวเราะของแม่บ่อยขึ้น เมย์เข้าใจแล้วว่า ความสำเร็จและเงินทองที่หามาได้ ไม่มีความหมายเลย ถ้าไม่มีเวลาให้กับคนที่รักเรามากที่สุด พระในบ้านที่คอยอวยพร คอยห่วงใย และรักอย่างไม่มีเงื่อนไข วันนี้เธอภูมิใจที่ได้กลับมาดูแลแม่ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป แม่คือพระองค์แรกที่เราได้กราบ และเป็นพระองค์เดียว ที่เรารักไม่เคยเปลี่ยนแปลง เมย์เข้าใจความหมายของประโยคนี้อย่างลึกซึ้ง และอยากให้ทุกคนได้ตระหนักถึงคุณค่าของแม่ ก่อนที่วันเวลาที่จะพรากท่านไป